แต่ถ้าเกิดมีพยานหลักฐานใด ยืนยันได้ว่าเขากระทำความผิดในขั้นตอนใด เราก็จะใช้คำว่าสอยที่เคยพูดนะครับก็สอยอย่างนี้ก็คือการสอยในขณะที่เราประกาศไปแล้ว
ถูกกระทำความผิดมีหมายจับต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ให้เข้ามาเป็นตำรวจอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความชัดเจนครับ
ที่ชัดเจนคืออย่างนี้ครับ
แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดำเนินคดีกับเขานะเมื่อดำเนินคดีเขาเนี่ยเขาไม่สามารถเข้ามาเราก็เรียกตัวสำรองเข้ามานะโดย ในส่วนของผู้ที่ต้องเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ย นะในกระบวนการของหมายจับเนี่ยฮะมัน ซ้ำซ้อนกันอยู่นะฮะ ปรากฏว่าเราก็ต้องประกาศให้ครบถ้วนไปก่อน นะซึ่งกระบวนการเนี่ยในการดำเนินการของ
เขาเป็นผู้กระทำผิดเหตุผลอะไร
ทางนครบาลลองตอบตัวนี้สิ
คือในกระบวนการในเรื่องของการคัดเลือกเนี่ยฮะ เรา